สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ซันอยู่แถวบางรักนะครับด้านหน้าของเรานี่คือทางเข้าวัดสวนพลูนะแต่ว่าตอนนี้6 โมงเย็นนะครับอ๋อรถสาย1271วัดไผ่เงินโอ้ เรายังไม่ได้ไปตลาดนัดวัดไผ่เงินบ้างเลยเนาะ ตอนนี้6 โมงเย็นนะครับ 18:11 น.เดี๋ยวถ้าไปฝั่งนี้ก็จะไปทางแถวเยาวราชไปตลาดน้อยอะไรอย่างนี้ได้นะครับเดี๋ยวซันจะเดินไปทางนี้ เนี่ยเดินย้อนกลับไปรถไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นอย่างไรบ้างนะทุกคน นี่โอ้ด้านนี้ก็จะมีแบบ ร้านกาแฟ อันนี้คือเดี๋ยวเราเดินเดินไปทางนี้ แชงคิราโฮเทล คือแบบเนี่ยอันนี้คือโรงแรมแชงคิรานะครับถ้าแบบเรือบัวอยู่ด้านหลังของเราแต่ว่าน่าจะไม่เห็น เนี่ยอยู่ด้านหลัง นี่ อันนี้ โรงแรมแชงกรีล่า อันนี้ก็ร้านกาแฟนี่คือซอยถนนนะครับถนนสีเวียง นี่เข้าจริงๆอ่ะถ้าเราจะเข้า เรือบัวนี่ไงเรือบัวอยู่บนหัวเราเนี่ย <laughs> นี่เรือบัวเนี่ย ใหญ่โตโออาอลังการอลังการไปเดี๋ยวลองแบบเดินดูในซอยนี้ ถนนสีเวียง มาเดินเล่นกันนะครับตอนค่ำตอนกลางคืนเนาะ อ๋อเนี่ยถ้าใครจะมาพักเลอบัวก็ เนี่ยในซอยนี้ก็จะแบบมีของกินอยู่ ไหน นี่ไงนี่ไง <laughs> โรงแรมเลอบัวมันจะเป็น feel แบบว่าเป็นแบบเป็นบล็อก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  นี่เห็นไหมเดี๋ยวให้ดูด้านบน นู่น ที่มันจะเป็นแบบว่าเป็นระเบียงกลมๆแบบเรียงกันเยอะๆ ของเลอบัว ไหนดูด้านนี้ อันนี้น่าจะไม่มีอะไรละมั้งในซอยทุกคน ก็จะมีแบบว่า ร้านของกินอะไรเล็กน้อยนะฮะ อาจจะข้ามไปทางฝั่งนี้ คือ พาทุกคนซอกแซก <laughs> ไปซอกแซกไปทีละหน่อย ไข่หวานบ้านซูชิ ด้านนี้ นี่ก็เป็นแบบว่าร้านอาหารนะครับ คือนักท่องเที่ยวแบบคนจีนก็มาเยอะนะแถวนี้แล้วก็ ชาว ตะวันตกนะฝรั่งอะเนาะก็มาเยอะนี่อันนี้ก็เป็นร้าน ของกินเหมือนกัน โอ้ ปอเปี๊ยะสด อุ้ยน่ากินมากเลยอะร้านข้าวตรงเนี้ย หรือว่าเรากินข้าวนี้ก่อนไหม ปอเปี๊ยะสดแต่ว่าเรา วันนี้เราก็กินมาเยอะแล้วเนาะ จะเข้าใจว่าแบบว่า เราเพิ่งถ่ายคือแบบเราก็ แบบเดินเล่นตลอดวี่ตลอดวันแล้วเนาะ เดี๋ยวเดินฝั่งนี้ก่อนอู้นี่มีขนมด้วย ขนมหวาน บางรัก นี่ลูกชิ้นปลาเจ้าเก่าเจหลี่นะฮะก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลา ถ้าใครแบบว่าชอบกินก็ลองแวะ อันนี้โจ๊กปริ้น โจ๊กปริ้นอ๋อเดี๋ยวนี้เขาให้เข้าไปนั่งกินได้แล้ว โจ๊กปริ้นบางรักนะครับ เมื่อก่อนนะแบบช่วงก่อนหน้านี้เขาจะไม่ให้เข้าไปนั่งกินเลยนะ เขาจะ feel แบบว่า ให้ซื้อแล้วกลับบ้าน ตอนนี้นั่งเดี๋ยวเราไปเดินฝั่งด้านนู้นเดี๋ยวเดินย้อนกลับไป ตรงแบบ โรบินสัน แล้วค่อยข้ามไปอีกฝั่ง เดินเล่นก่อนตอนนี้6 โมงเย็นนะมันก็จะมีบางร้านที่เปิดบางร้านที่ปิดไปนะครับ นี่อะไรเอ่ย อ๋อ ก็เป็นร้านอาหารตามสั่งนะฮะ แบบ นักท่องเที่ยวก็เยอะอยู่นะ <laughs> คนจีนเนาะ โรบินสันบางรักนะฮะ อุ้ยน่ากินจังเลยอ่ะ นู่น เห็นปะเป็ด เขาร้านประจักษ์นะครับเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ นี่ร้านประจักษ์ โอ้อันนี้คือเขาไม่ได้ให้ไปนั่งกินนะเปล่า อ๋อ เขาไปนั่งกินด้านในได้แต่ว่ามันมีคิว สาย35พระราม2เคหะธนบุรี โอ้ซื้อน้ำไปกินดีกว่าไหม อันนี้ร้านหมูแผ่นนะฮะ นี่เป็นน้ำกระเจี๊ยบน้ำตะไคร้แล้วก็มีหมูด้านใน เฮ้ย รถ เดี๋ยวไปทางนี้ ปั๊บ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  อุ้ย ข้าวโพดปิ้ง ร้านไข่ยานะแถวเนี้ย มันจะมี ร้านน้ำอยู่นะ นี่เคหะธนบุรี เดี๋ยวนี้เขาจะเป็นรถแบบนี้หมดเลยนะรถสีน้ำเงินน่ะ ขนุน <laughs> นี่ไงร้านน้ำอ่ะร้านขมในตำนาน อ๋อ ซื้อน้ำ นี่เขามีแบบว่าสองอย่างนะมีแบบว่าหมงหวอแล้วก็มีฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบว่าร้านน้ำ เฮ้ยซื้อน้ำ ซื้อน้ำใส่กระเป๋ากลับบ้านก่อนเด้อทุกคน <laughs> นี่ วาโถมงหวอ ก็จะซื้อน้ำ ซื้อน้ำอะไรดี นี่เขามีแบบว่าตาหว่าโถ มีจับเลียงใบบัวบกมีอะไรโอ้ยเยอะแยะเลยอ่ะ25 บาท แล้วก็ด้านนู้น น้ำขมบางรักนะฮะ เห็นไหมน้ำขมกระเจี๊ยบพุทราจีน มันแบบว่า25 บาท25 บาท นะ เดี๋ยวลองดู ลองเดินดูกันว่าแบบเราจะกินอะไรเนี่ย ต้นตำรับน้ำขมโอ้ยด้านนี้ก็มี อันนี้ก็เป็นน้ำขมเหมือนกัน ก็25 บาทเหมือนกัน น้ำขมบางรักน้ำขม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  หาของกินกัน ไป นี่ทุกคนเราได้มาแล้วนะครับน้ำมันจะเป็นกระเจี๊ยบ น้ำกระเจี๊ยบพุทราจีนนะฮะนี่เลย แก้วละ12 บาทอยู่ตรงบริเวณด้านหน้าโรบินสันบางรักนะฮะ สดชื่น แต่ว่าร้านนี้เขามีเป็นแบบนี้เลยนะเป็นขวดนะ อุ้ยเอาน้ำใบบัวบกดีกว่าทุกคน น้ำเก๊กฮวยเมื่อกี้ไปกินร้านนั้นมาแล้วก็มา ซื้อน้ำ <laughs> น้ำมะตูม น้ำชาอูหลงเดี๋ยวเอานี้น้ำใบบัวบก 2น้ำใบบัวบกน้ำรักบัวนะฮะแล้วก็กระเจี๊ยบพุทราจีน3ชาอูหลงน้ำผึ้ง4หรอเอ้ยอันนี้อะไรอ่ะบวยน้ำผึ้งบวยน้ำผึ้งน้ำลำไยใบเตยบวยน้ำผึ้งหล่อหางกล้วย5แล้วก็น้ำจับเลี้ยง6เอาแค่นี้แหละทุกคน พอ <laughs> นี่ทุกคนเราได้น้ำมาแล้วนะครับ โอ้ยตั้งแต่เขาทำมาตั้งแต่ปี 2000 ต้นตำรับน้ำขมบางรักพ.ศ. 2474 วาโถนะฮะเนี่ยก็จะมีแบบว่าหลายน้ำนะมีน้ำจับเลี้ยงน้ำขมน้ำกิ๊กฮวยใบบัวบกนะฮะมีแบบน้ำมะรากบัวน้ำมะตูมอะไรอย่างเงี้ยนะด้านในก็จะมีแบบเป็นสมุนไพรต่างๆนานานะวกเยอะมากนี่ คนจีนเขาก็มากินกัน ไปเดี๋ยวเราไปแบบเดินต่อนะฮะซื้อเสร็จเรียบร้อยได้น้ำมาแล้ว นี่6 ขวด นี่โรบินสันบางรักนะฮะ เดี๋ยวเราลองเดิน ยาวๆไปด้านหน้าดูก่อน
ก็น่าจะได้อยู่
ว่าแบบ อันนี้ถนนเจริญกรุงปะถนนเจริญกรุงมะ วิหมึกย่าง วิด้านใน อ๋ออันถนนเจริญเวียงวิด้านในมีของกินด้วยอ่ะ เป็นร้านของกิน ถนนเจริญเวียง โอ้ของกินเยอะนะเนี่ยในเนี้ย อ๋อเมื่อก่อนเราก็จะมากินแบบข้าวขาหมูตอกสูง ข้าวขาหมู อ๋อนี่ไงข้าวขาหมูอ่ะ หอมรันจวน ร้านหอมรันจวนร้านกับข้าว เป็ดย่าง บางรัก นี่คือบอกว่ามากินแบบ ที่ต้นตำรับเลยนะบางรักเลยนะ อันนี้น้ำปั่นอันนี้ก็เป็นแบบ อ๋อนี่เขาจะมีแบบอย่างนี้ ก๋วยจั๊บนะฮะ โอ้ ฝาหลังก็อยู่เยอะด้านในซอยเนี่ย เขาก็มาพักแถวนี้คือ แล้วแต่คนนะเนาะบางคนก็อาจจะไปพักโรงแรมแบบหรูๆหน่อยบางคนก็อาจจะมาพักแบบว่าเป็นโรงแรมทั่วไป หรืออาจจะเป็นแบบเกสต์เฮาส์ทาวน์เฮาส์อะไรเงี้ยก็ มาพักกันทั่วๆร้าน ผลไม้ เขาเดินมาจากตรงนู้นกันนะ เราก็เดินไปเรื่อยๆของเรา อ๋อหมดข้างในมันน่าจะหมดแล้วปะทุกคนไม่มีอะไรแล้ว อันนี้คือนี่ขาหมู อ๋อขาหมูร้านขาหมูตอกสูง แต่ว่าก็คือค่ำแล้ว ปิดแล้วล่ะค่ำแล้ว หมดแล้วข้างในก็ไม่มีอะไรแล้วไป เราออกไปด้านนอกดีกว่า ไปเดินดูข้างนอกต่อ เดิน อุ้ยแบบอ๋อนี่เป็นคาเฟ่ร้านอาหารเยอะเลย มันได้ feel เหมือนเวลาที่เราไปต่างประเทศที่แบบเราหรือเราไปต่างจังหวัดที่เราไม่ค่อยรู้จักอะเนาะเขาก็จะแบบว่ามี feel นี้เนี่ยกินข้าวขาหมูตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวขอเดินดูก่อน <laughs> เผื่อว่าตรงโซนอื่นมันจะมีแบบ อะไรแบบน่ารักน่ารัก เราก็จะได้ไปกิน นี่ ถนนเจริญเวียงนะครับอยู่ตรงนี้ นี่ด้านหน้าคือ โรบินสันบางรักนะฮะ โอ้ โรบินสัน ให้ดูถนน ถ้าใครแบบว่ามีเวลาก็ มาหาเดินเล่นได้เนาะ มาเดินเล่นแบบชิลๆขำๆ ไปเดินย้อน โอ้ หูฉลาม หูฉลาม รังนกนะฮะ โอ้ด้านในคนเยอะ โอ้ดูดิ สุดยอดเลยอ่ะ น่ากินทั้งนั้นเลยทุกคน <laughs> หูชะ ไอศครีม อู้ทำไมคนเยอะจังอ่ะอ๋อมันเป็นร้านอาหารด้วย เดี๋ยวเราข้ามไปโซนโน้น พาทุกคนเดินเล่นโอ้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 สายไหนนี่75พุทธบูชา สาธุ อ๋อร้าน ปิ้งย่าง <coughs> อุ้ยด้านนู้นมีตลาดนะ อ๋ออันนี้ก็เป็นแบบอุ้ยเขามีหลายชั้นนะเนี่ยอุ้ย ทุกคนเขามีอันนี้เห็นไหม ชั้น6เขาเป็นแบบ hidden rooftop bar อ๋อมีแบบว่าเป็นร้านอาหารแล้วก็ rooftop bar ชั้นบนสุดนะครับ อันนี้ สาวเส้น ร้านแบบ อาหารเส้น นี่ด้านหน้าถ้าเราเดินไปหน่อยหนึ่งก็จะเป็นหุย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 เราต้องเดินเราต้องข้ามถนนแล้ว ไม่เป็นไรไฟแดง39วิ <coughs> เออให้กินน้ำมาแล้วก็ เย็นคอ เอา คือทางนี้ไฟแดงแต่ทางนู้นไม่แดงใช่ปะ ไป เดี๋ยวข้ามถนนก็ตรงทางม้าลาย ปึ้ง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  เย่มาถึงนี้แล้ว โอ้ยด้านนี้ก็มีของกิน ในซอย อะไรไม่รู้ ของกินอะไรไม่รู้ในซอยนู่นไง เอาไปได้นี่ เดินต่อ นี่คือถ้าไปทางเนี้ย ไปทางนี้ก็คือไปโอ้ยรถไฟฟ้ามา ทางนี้ไปก็คือแบบ ไป อะไรนะ <laughs> อันนี้ ไอ้ที่แบบ ชิงช้าใหญ่ๆอะอะไรนะ <laughs> จะพูดเองลืมเองอะ เออนั่นแหละช่างมาเถอะ ลืมแล้วไปเดินเดินเดิน บางรักนะฮะ โอ้ คือแบบว่า อยู่ด้านข้างโรบินสันบางรักนะครับเจริญกรุง50โอ้ยขนมอ่ะ อุ้ยขนมเป็นตะกินมากเลย นี่เจริญกรุง50นะครับ เอ๊ะ คืออันนี้เป็นแบบ อันนี้คือเป็นตลาดนะฮะ โอ้ มีทุเรียนด้วยอ่ะ ทุเรียน โอ้โหทุเรียนหอมใช่ ไปเดินด้านนี้เดินด้านไหน ตลาด โอ้โอ้มันมาก <laughs> ฝรั่งยืนเต้นเลยมัน <laughs> กินน้ำปั่นแบบยืนเต้นเลยทีเดียว feel แบบ เมาน้ำปั่น เขาเป็นแบบว่าตลาดขายเสื้อผ้าทั่วไปนะฮะ ไหนดูสิ เอ๊ะแต่ว่าของกิน เขาไปขายตรงไหนแล้ววะเพราะปกติของกินมันจะขายอยู่ตรงริมถนนตรงนี้แต่ว่าเขาน่าจะมีการปฏิรูปปะ ปฏิรูปใหม่ นู่นข้างหน้านั่น น่าจะใช่ ของกินซ่อมมือถือทุกอาการ มันไม่ใช่อ่ะ ข้างหลังก็คือเป็น ของขายเหมือนเดิม เข้ามาในซอย ข้างหลังจะขายของเยอะแยะอยู่ อ๋อนี่ ก็มีไม่เยอะนะเนี่ย ของกินก็ไม่โอ้ข้างหลังนี้ เป็นโซนอาหาร อ๋อนั่นหมดด้านนู้น เดี๋ยวลองเดินไปดูด้านหลัง บางร้านเขาก็เริ่มปิดแล้วนะเพราะว่ามันก็ เริ่มมืดๆ ค่ำแล้วก็เริ่มแบบทยอยปิดบ้างอะไรนะครับ ว้าว หมูสเต๊ะสยาม โอ้ดนตรีแบบว่า เมามันมาก นี่เลยนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวลองเดินดูด้านนี้ที่ เดินบางรักเดินเล่นบางรักนะฮะ อ๋อนี่ไง อันนี้เป็นโรงแรม อุ้ยมุมนี้ก็ ให้บรรยากาศแบบว่า ชิลๆ หนีบางรักนะครับเดี๋ยวลองไปเดินดูด้านในดีกว่า นี่มีของกินด้วย อ๋อเขามีว่าเล่นแบบดนตรีด้วย ตอนนี้คือเรามาเดินอยู่ด้านในห้าง โรบินสันบางรักนะครับ ก็ เดี๋ยวพาแบบเดินดูเนี่ยเขาจะมีแบบว่าร้านของกินโอ้พัดลมข้างบนใหญ่มาก ลมพัดวืบๆเลย ก๋วยเตี๋ยว นู่นนั่นก็มีแต่ว่าอันนี้น่าจะเพิ่งเปิดไม่นานนะเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันยังใหม่ๆอยู่ปะหรือว่าเขาเปิดนานแล้วแล้วเราไม่ได้มา ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านอะไรเงี้ยก็ราคา60-70อะไรเงี้ยปกตินะฮะ มาบางรัก ข้าวขาหมู60-70ตำนานผัดไทยเนี่ย ร้านค้าก็ประมาณนี้ทุกคน แล้วก็ มันต้องออกฝั่งนี้อันนี้ห้องน้ำ ต้องออกไปฝั่งนี้ อ๋อนี่มัน มีโต๊ะนั่งโต๊ะกินข้าวเยอะอยู่นะ เพราะว่าร้านค้าก็ น่าจะเพิ่งมีแบบไม่นานมากนะเพราะว่ามันยังใหม่อยู่เลย เห็นปะ ร้านค้าก็เริ่มแบบทยอยเข้ามา หมดแล้ว ออกไปเดินหน้าโรบินสันดีกว่า โรบินสันบางรัก ที่เรารัก แถวนี้แล้วแถวนี้มีกลางวันเนี่ยมีคาเฟ่เยอะมากเลยนะเมื่อก่อนแบบเราพา มากับเพื่อนแล้วเราก็จะแบบไปเดินเนี่ยตามแถวแถวซอยไปแวะแบบ ร้านคาเฟ่เรื่อยๆอย่างเงี้ยนี่ด้านในโรบินสันเราไม่เดินโรบินสันนะเพราะว่ามันก็จะเหมือนห้างทั่วๆไปเราจะเน้นแบบเดินข้างนอกดีกว่าเนาะ แต่ว่าตอนนี้แบบดูฟ้ามืดๆเนาะ ดูฟ้ามืดๆนะ จะตกไหมไม่ตกหรอกมั้ง อุ้ยกางเกง ตอนนี้ได้กางเกงช้างมา จากแบบอินเทอร์เน็ต ไม่ใช่ อินเทอร์เน็ตนะครับจากอินเทอร์เน็ตก็ ตัวละ100 กว่าบาท แล้วก็แข็งแรงอยู่นะที่เราซื้อมาเอาเดี๋ยวไปทางนี้ก่อนรู้สึกว่าแบบคน เยอะจังเลย เขาแบบว่า เขาอยู่ตรงแบบ ผลไม้ซื้อผลไม้กัน โอ้โห ทุกคนมันไม่ใช่เรื่องหรอปะ <laughs> มันไม่ใช่เรื่องหรอปะดูฟ้าดิ โอ้สุดยอดมากเลยอะฟ้ามืดมาก คือยังไงอะตกแน่ ถล่มแน่วันนี้ โอ้ สุดยอด โอ้โหดูฟ้า อ่ะ เดินดู ของกิน ไข่ปิ้ง เอาเข้าไข่ด้านไหนเข้าไข่ด้านในป่ะหรือไข่ด้านนอกเนี่ย หน้าร้านอยู่ตรงไหนหน้าร้านอยู่ตรงนี้ ของกินเนาะทุกคน อันนี้แบบ60 บาทข้าวเหนียวมะม่วงมีหมูทอด น้ำปั่น อุ้ยมันมาแน่เลยอ่ะ ทุกคนดูดิ มาแน่มาแน่ ช่วงนี้หน้าฝนเนาะ อุ้ยแต่แบบ อุ้ยเราต้องเดินรีบเดินกลับไปที่รถไฟฟ้าแล้วล่ะเพราะว่า ฝนน่าจะมา ฝนน่าจะเทลงมาเทลงมาเทลงมา โอ้โหอุ้ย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 โอ้โห โอ้ยดูฟ้าดิ สุดยอดเลยอ่ะ <laughs> มืดมากทุกคน โอ้บ่ไหวแล้วเด้อ ขอตัวเดินทางกลับก่อนนะ ขอตัวเดินทางไปรถไฟฟ้าก่อนนะ น่าจะไม่ไหวแล้วน่าจะไม่รอดแล้ว เดินไปอีกหน่อยนึงแล้วกัน โอ้โหลมแรงมาก เธอจะมาพัดเราเซไม่ได้นะเพราะว่าเราตัวหนัก เฮ้ย เห็นบางอย่างมาแล้วนะตวมเตรียมมาแล้วเนี่ย อือหือ น้อง อือหือ น้อง อู้ตัวแน่นมากอุ้ย อุ้ยหนู หนู หนู อุ้ย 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 อุ้ยหนู โอ้ไป มันไม่ได้แล้วทุกคนกลับแล้วนะเพราะว่า น่าจะไม่ไหวแล้วแบบ โอ้โหดูลม <laughs> เซแล้วเนี่ยเซลงงังโอ้ดูไปข้างบนจะร่วงไปเนี่ย โอ้เพลินมาก สนุกสนานเฮฮา ไปเดี๋ยวเดินย้อนกลับนะครับ โอ้ คนรีบหนีกันใหญ่ดูฟ้าดิ อุ้ยมันมืดแบบ มืดเวอร์อะ อยู่ดีๆก็คือมืดมามืดมามืดมาแล้วก็ ฝนมาเลย เราต้อง รีบเดินเพื่อที่จะไปให้ถึงรถไฟฟ้าก่อนฝนจะมานะครับ เดี๋ยวฝนจะเทลงมาเทลงมา เจริญกรุง50นะฮะ ไป บ่ไหวแล้วบ่ไหวแล้ว รีบก่อน เฮ้ยตรงนั้นมีผัก อ๋อร้านผักเขาย้ายไปอยู่ตรงนั้น ในซอยดีแล้วล่ะย้ายไปอยู่ในซอยเดี๋ยวเพราะว่าถ้าแบบมาอยู่ตรงหัวมุมทุกที่เขาจะอยู่ตรงหัวมุมเมื่อกี้ไงแล้วเวลารถจะเข้าจะออกไงคนก็แบบยืนบังร้านบังแบบทางเข้า โอ้ โอ้ ดู เดินกัน โอ้อันนั้น อ๋อ โทเวรังสิต504 <laughs> สนุกดี มาเดินเล่น โอ้ฟ้าคือมืดไล่หลังคือแบบว่าภายใน ไม่ถึง20 นาทีอ่ะ จากที่แบบสว่างๆอยู่อ่ะ วุบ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 กลายเป็นมืดตื้อเลย เหมือน2 ทุ่มไปเลยทีเดียวตอนนี้เพิ่ง 6:30 18:30 น. 1256ไป เดี๋ยวขึ้นรถไฟฟ้าตรงนี้นะครับทุกคน อันนี้คือสถานี สะพานตากสิน ถ้าเราเดินต่อเนื่องไปข้างหน้านู้นก็เป็นแบบ ท่าเรือนะครับท่าเรือสาทร ทำไมไฟส้มจัง ไป กลับบ้านเราเด้อกลับบ้านเราเด้อ จะไม่ทันแล้วเด้อ จะไม่ทันแล้วเด้อ รอดแล้วทุกคนเพราะว่าเราขึ้นมาถึงรถไฟฟ้าแล้วเดี๋ยวลองไปลงที่ศาลาแดงแล้วก็เราต้องต่อรถใต้ดิน สีลมสีลมละสีลมนะครับเพื่อกลับบ้านนะครับ นี่มากดตังกันนะไม่ใช่ <laughs> มากดตัว จะมากดตังอะไรอ่ะ กดตั๋วก่อน ได้ตั๋วมาแล้วนะครับประมาณ30 32 บาท สะพานทักษิณศาลาแดงนะครับ นี่เดี๋ยวเราขึ้นตรงนี้ ตามเข้าไป โอ้โห ตอนนี้เรามาอยู่ที่โรบินสันไม่ใช่ <laughs> เอ็ม BTS สะพานตากสินแล้วนะครับจะบอกเราโรบินสันบางรัก โอ้ยดู โอ้ โหทุกคนฟ้ามืดมากอ่ะ โอ้มืดมาก เอ้ยรถไฟฟ้ามาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวเดินทางไปศาลาแดงแล้วนะครับทุกคน เจอกัน ว้า บ๊ายบาย